ช่วงนี้คุณอาจจะเคยได้ยินคนภายนอกพูดกันถึงตลาดคาร์บอนและคงสงสัยว่าพวกเขาหมายถึงอะไร ผมคิดว่ามันน่าจะดีถ้าเราได้มานั่งคุยกันเกี่ยวกับตลาดคาร์บอนเหล่านี้ว่ามันหมายถึงอะไรสำหรับชนเผ่าพื้นเมืองและชุมชนของเรา
ผมเคยได้ยินมาว่าตลาดคาร์บอนจะแก้ไขปัญหาโลกร้อนได้นะ
ฉันได้ยินมาว่ามีชนเผ่าพื้นเมืองบางกลุ่มสงสัยว่าตลาดคาร์บอนจะช่วยชุมชนของเราได้จริงไหม แต่ฉันก็ได้ยินเสียงจากชนเผ่าพื้นเมือง รวมถึงนักวิทยาศาสตร์บางคนที่คิดว่าตลาดคาร์บอนนั้นเป็นการเสียเวลาเปล่าๆ แถมอาจสร้างผลกระทบที่เป็นอันตรายต่อพระแม่ธรณีของเราด้วย
สำหรับชุมชนของเรา
เรื่องนั้นเดี๋ยวเราค่อยกลับมาคุยกันอีกทีนะ ตอนนี้อยากชวนคุยเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ เรื่องคาร์บอนและก๊าซเรือนกระจกก่อน การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศคืออะไร สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ ลมบางครั้งพัดเบาลง บางครั้งก็พัดแรงขึ้น ฝนก็ตกบ่อยและหนักกว่าที่เคยเป็น หรือบางครั้งก็ไม่ตกเลย สภาพอากาศเริ่มรุนแรงมากขึ้น และโลกก็ร้อนขึ้นเรื่อยๆ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้แหล่งอาหารหลายแห่งได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมหรือภัยแล้ง สัตว์ นก และแมลงต่างก็ย้ายที่อยู่หรือสูญหายไป น้ำแข็งขั้วโลกกำลังละลาย ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น และพื้นที่ชายฝั่งถูกน้ำท่วม อะไรคือสาเหตุของโลกร้อน พวกเราและชนเผ่าพื้นเมืองอีกหลายกลุ่ม มีอธิบายของเราเองว่าทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้น ทำไมความสมดุลของลม แสงแดด ฝน ทะเล ป่าไม้ และสิ่งมีชีวิตหลายอย่างบนโลก ถึงได้ถูกรบกวนและเปลี่ยนแปลงไป แต่ตอนนี้เราจะมาคุยกันว่าคนภายนอกเขาพูดถึงเรื่องนี้อะไรกันบ้าง เขาบอกว่าโลกของเราร้อนและเย็นลงได้เองตามธรรมชาติ แต่ตอนนี้ทางวิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์ชัดแล้วว่ากิจกรรมของมนุษย์นั้นเป็นสาเหตุหลักของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เขาบอกว่าในช่วง หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ปีที่ผ่านมานี้ ความไม่สมดุลเกิดขึ้น เพราะคนไปตัดไม้ทำลายป่า สร้างโรงงาน ใช้รถและเครื่องบิน มีการใช้ถ่านหิน น้ำมัน และก๊าซ สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดก๊าซที่ทำให้เกิดปัญหาที่เรียกว่าปรากฏการณ์เรือนกระจก ก๊าซเหล่านี้คือก๊าซเรือนกระจก ก๊าซเรือนกระจกที่เป็นปัญหาต่อสภาพภูมิอากาศของเรามากที่สุดก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือที่เรียกกันว่า ซี โอ ทู เรารู้ว่ายังมีก๊าซเรือนกระจกชนิดอื่นๆอีกด้วย แต่ตอนนี้ขอให้เราพูดถึงตัว ซี โอ ทู ก่อน ซี โอ ทู เกิดจากคาร์บอน ซึ่งเป็นสิ่งที่พบได้ทุกที่ ในพืช ต้นไม้ สัตว์ หิน มหาสมุทร และแม้แต่ในตัวของคุณและตัวของผมเอง คาร์บอนเคลื่อนที่ไปตามธรรมชาติ จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง ตัวอย่างเช่น เมื่อเรากินพืชหรือสัตว์ คาร์บอนที่อยู่ในพืชและสัตว์จะถูกถ่ายโอนเข้าสู่ร่างกายของเรา ในรูปของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนที่เหลือจะถูกฝังอยู่ใต้ดิน เมื่อเวลาผ่านไปล้านปี คาร์บอนเหล่านี้จะกลายเป็นน้ำมัน ก๊าซ และถ่านหิน ซึ่งถูกเก็บกักไว้อย่างปลอดภัยใต้พื้นดิน เมื่อพืช สัตว์ หรือมนุษย์ตาย คาร์บอนบางส่วนจะถูกปล่อยออกสู่อากาศ เมื่อเราขุดมันขึ้นมาและเผา มันจะเปลี่ยนเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เป็นตัวที่ก่อให้เกิดปัญหา
แล้วก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก่อให้เกิดปัญหาอย่างไร
โลกของเราถูกห่อหุ้มด้วยผืนอากาศที่เรียกว่าชั้นบรรยากาศ ซึ่งมีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่โดยตามธรรมชาติ ในอดีต คาร์บอนไดออกไซด์นี้ช่วยกักเก็บความร้อนให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสม ทำให้โลกเป็นสถานที่น่าอยู่ สิ่งสำคัญคือการตระหนักว่าไม่ใช่ทุกคนที่ต้องรับผิดชอบ หรือได้รับประโยชน์จากการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซเรือนกระจกชนิดอื่นๆ อย่างที่บอกไปแล้ว ปัญหาเริ่มเกิดขึ้นเมื่อเราขุดเอาน้ำมัน ก๊าซ และถ่านหินขึ้นมาใช้ ไม่ว่าจะเป็นการขับรถ ขับเครื่องบิน ผลิตสินค้า หรือเผาป่า สิ่งเหล่านี้ทำให้มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศมากเกินกว่าที่โลกจะรับมือได้ เมื่อมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากขึ้น ก็จะทำให้ชั้นบรรยากาศกักเก็บความร้อนได้มากขึ้น ส่งผลให้อุณหภูมิของโลกสูงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับที่เกิดขึ้นในเรือนกระจก เราจึงเรียกสิ่งนี้ว่าปรากฏการณ์เรือนกระจก ชนเผ่าพื้นเมืองมีส่วนในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพียงเล็กน้อยตลอดประวัติศาสตร์ แต่ชุมชนเหล่านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิง เด็ก และคนพิการในชุมชน มักจะได้รับผลกระทบมากเป็นพิเศษ นอกจากผลกระทบทางกายภาพที่เห็นได้ชัดแล้ว ภาวะโลกร้อนยังทำให้วัฒนธรรม วิถีชีวิต และความสัมพันธ์ทางจิตวิญญาณของเรากับโลกใบนี้เปลี่ยนแปลงไปด้วย